ตอนนี้เราอยู่ที่ วัดเขาช่องลมนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปไหว้หลวงพ่อทันใจนะ แล้วก็เดี๋ยวพาไปชมวิวนะครับ นี่ ฝนตกเพิ่งหยุดไปนะครับ ไปเดี๋ยวเราไป ไหว้พระกันก่อนนะครับ ด้านในนี้
เอาไว้คนที่เขา
เดี๋ยวเราไปไหว้พระด้านในกันนะครับ
คนที่เกิดวันจันทร์อังคารพฤหัสวันอาทิตย์นะครับถือว่าเป็นปีนี้ ปีนี้เป็นปีนะครับของตัวเองนะครับก็สามารถ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัพพังอปลาทังขมะทะเมภันเตอุกาสะทวารัตตะเยนะกะตังสัพพังอปลาทังขมะทะเมภันเตอุกาสะขะมะขมามิภันเตหาก ข้าพระพุทธเจ้า ได้เคยประมาทพลาดพลั้งล่วงเกินต่อพระรัตนตรัย อันมีพระพุทธเจ้าทุกพระองค์พระปัจเจกพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระธรรมและพระอริยสงฆ์ทั้งหลายใน ชาติก่อนก็ดีชาตินี้ก็ดีทั้งด้วยกายวาจา หรือทางใจก็ดีด้วยเจตนา หรือไม่เจตนาก็ดีรู้เท่าไม่ถึงการก็ดีขอองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระปัจเจกพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระธรรมพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย บิดามารดาครูบาอาจารย์และ ผู้มีพระคุณทุกท่านได้โปรด อดโทษ งดโทษให้แก่ข้าพระพุทธเจ้าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานด้วยเทอญสาธุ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 
เพื่อที่จะ มีที่จะทำงานไปทางวัดได้ ทำบุญขอพรท่านนายกนะครับได้เลยสำหรับทุกท่านทุกคนนะครับก็ได้มาขอพรด้วย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตะกุตะกะจา ยาลิโยเอวังวันตาอะหังวันทามิสัพพทา ตะกุตะกะจายาลิโย เอวังวันตาอะหังวันทามิสัพพทาตะกุตะกะจายาลิโยเอวังวันตาอะหังวันทามิสัพพทา สาธุสาธุสาธุ นี่ไง นี่ไงก็มีไหทองคำอยู่นั่นไง
พี่ลูกขอรู้หน่อย
น่ะ ที่ พระองค์นี้ไงที่เขาขอกันนะ
อืม
หลวงพ่อทันใจ นี่ไงก็สวดคาถาเงินล้านก่อนไง โอเค มาเอานี่มา กล้องมา
ไปแล้ว ห้องแอร์เลยนะ
ก็นั่นไงพระคาถาเงินล้านทั้งหมดนั่นน่ะ ไม่รีบไม่รีบใช้เวลาเยอะไม่รีบไปไหน เพราะเรามาที่เดียว